What What อะไรชิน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 วะ <laughs> อยู่อะไรวะเนี่ย สวัสดีครับชาวเดสเกมทุกท่าน โอ้โห ดูด้านขวาครับ ดู <laughs> นะครับ วันนี้ก็วันที่ผมอัดเป็น 1 เมษายนนั่นเอง หรือว่าวัน April Fool Day ครับ ก็มีโหมดแปลกๆ มาให้เล่นกันในส่วนของโหมดนี้ น่าจะปั่นพอสมควรโอเคก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ครับแปลใจ gongza ด้วยผม และดูชื่อโหมดสิครับ โอ้โห <laughs> ปั่นจัดๆ โอ้โห แล้วพวก skin ต่างๆ นี่จะมีลูกตาไหมเห็นเลยนะฮะ เรียกว่าเป็นเฉพาะช่วงนี้เท่านั้นนะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นอะไรที่ อย่างเทียบเลย ทุกตัวเป็นอย่างนี้หมดนะผมบอกเลย <laughs> มาเข้าเกมมาแล้ว โอ้โห แต่ละตัว อันนี้คือเล่นได้ไม่จำกัดใช่ปะเห็นเขาบอกว่ามันเปลี่ยนอะไรใหม่หมดเลยเนี่ยฮะ เปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่เปลี่ยนนั่นไปหมดเลย เดี๋ยวมาลองเล่นกันดูเอาบางตัวถูกล็อกด้วยเหรอ แอดก็ยังไม่มีใครเล่นนี่มาเล่นไม่ได้วะ โอเคเราเล่นเกนจิดีกว่าเห็นเขาบอกว่าเกนจินี่ ใช่ไอที่บอกว่ากด X รัวๆแล้วฮิวตัวเองวะ ไหนลองดิ ไม่ได้ฮิวตัวเองจริงเหรอ
You're hard to keep a scope on, Genji.
ว้าว
Always so unpredictable.
แล้วดูด้วย ลูกตาอย่างเท่ ไปครับ support ไม่ต้องมี วางสวยวางสวยไป ผมอยากลองผมบอก ultimate แบบ เทพสุดๆนะเสียงใหม่เสียงใหม่ โอ้อะไรวะเนี่ยหัว ปัดก่อนปัดปัดปองปังปองปังปองปังโดนมอยล่า โอเคเลย อยากลอง ulti อยากลอง ulti อยากฟังเสียง ulti ว่ามันเป็นไงโอ้แล้ว what รู้สึกว่าไลฮาร์ดจะบินได้ด้วยฮะเท่ปะแบบตอนพุ่งชาร์จจะบินได้เจ๋งดีนะ เรียกว่าเป็น map สำหรับช่วงโอ้โหผมเห็นไลฮาร์ดบินมาแล้วเมื่อกี้ มา มีคนอยู่นี่ โอเค ได้เพื่อนได้เปล่า ปัดไปดิ จริงเปล่า เฮ้ยอะไรวะน่ะ โอเค ปัดไปดิครับ โอ้นี่ปัดไม่ได้ถอยก่อน เจอขโมยราโตะ อยากให้เสียง ultimate จังเลย เห็นว่าเสียง ultimate เปลี่ยนไปอ๋อลูกบอล what <laughs> ลูกบอลค้าง ขึ้นมาช่วยเพื่อนก่อน เออ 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 ยิงกับเพื่อนนั่นแหละเออสวยมากขอบคุณครับ เออตายเมจจะมาแล้วเมจจะมาแล้ว เอออ้าวเรียบร้อย เฮ้ยเมจมากันเต็มอยากลองอยากลอง <laughs> เดือดเป็นเสียงจริงปะ เดี๋ยวมีลิงด้วยว่ะ อ๋อถ้าเกิดโดนศัตรูแล้วอ้าวโดนศัตรูแล้วมันจะอยู่เดียวกับที่เหรอ เออผมไม่ได้อ่านแผ่นแล้วนะคือเข้ามาเลยฮะเอ้ยทำไมลิงดูเลือดน้อยๆจัง โอเค ปัดขึ้นไป What What อะไรชิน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 วะ <laughs> ยูอะไรวะเนี่ย <laughs> อะไรวะ เสียงอันตีใหม่อะฮะโคตรเท่เลย โอเค <laughs> ยูชินชินชิน <laughs> เออตัวอื่นมีตัวอื่น ultimate แปลกๆไหมฮะ76 76แล้วกันนะตัวโปรดของผมเลย เออก็มีทั้งตัวที่ถูกปรับแล้วก็ไม่ถูกปรับนะเห็นว่าอย่างนั้นนะ <laughs> ชอบว่ะยูชินชินชินอะไรก็ไม่รู้ What อุ้ยโลบะ What ลิงมันติดอย่างนี้เลยเหรอ โอ้ โอ้ผมมีเลือดผมมีเลือดคุณมากเพื่อนเออ <laughs> โอ้โล่ของลิงมันติดอย่างนี้เลยนะโอ้อย่างเท่เลยว่ะชอบครับชอบ แต่เมื่อกี้ผมชอบอันติเกนจิมากอะ <laughs> ยูชินชินโอ้โหแล้วดูโอ้โหลิงก็น่ากลัวอยู่นะงั้นอะ น่าดูแล้วเหรอ ฮะ อะไรอะไรพิซซ่าโบพิซซ่าโบเมื่อกี้ โอ้ไม่มีฮิว ไม่มีฮิวโอ้ โอ้โหแล้วจะฆ่ายังไงเนี่ย ฮะ อะไรยำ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  อะไรยำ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 เมื่อกี้ได้ยินเสียงอะได้ยินเสียง อันติ ฮะ ก่อนอยู่ก่อนอยู่ จีจี <laughs> เออเสียงอันติแบบใหม่อะอย่างเท่อย่างเท่ <laughs> เออเว้ย เออ <laughs> เออเมื่อกี้ ultimate Soldier ก็อะไรก็ไม่รู้อะ โอ้ยายา โอเคมา95มาเพื่อนเราถอยก่อนถอยก่อน มอยล่ามา ผมชอบลิงสุดแล้วเนี่ยโอ้โหลิงผมว่าลิงก็โอ้ถ้าเป็น skill นี้จริงลิงค่อนข้างขี้โกงนะจริง ultimate เหรอ โอ้ <laughs> ไปเป็นตัวเล่นดีกว่าเอาใครดีอะเฮ้ยบอกแคสซิดี้ก็รู้สึกว่าจะอะไรนะ ไอเนี่ย3 ทีป่ะ สไลด์ได้3 ทีป่ะ เกิดนานยังใช่ไหม
Someone needs to fill this saddle.
ได้3 ทีจริงๆนะฮะ เฮ้ยเจ๋งดีว่ะชอบ อ้าวได้ทีเดียวอ๋อมันมี cooldown เหรอ
Stay sharp.
ได้เพื่อน โอ้กระสุนหมด เอ้าทำไมมัน เอามันออกวัดมันออก6 นัดวะ <laughs> เออเท่ดีว่ะชอบเดี๋ยวลองเล่นให้ครบดีกว่า ครบตัวที่อาจจะเล่นได้นะว่าแบบจะมี พูดอะไรแปลกๆบ้างฮะ ก็ดูเป็นโหมดที่เล่นยากดีนะโอเคมาดูกันต่อครับ อ๋อมัน reload แค่3อ๋อ2 นัด อ๋อ โอเค ไป ลุยกันต่อ แหมชอบจังเลยฮะแล้วมันไม่มี cooldown ด้วยนะคือมัน ต้องรอ cooldown เองเหรอ น่าจะใช่แต่ไม่มีขึ้นนะโอเค ฮัลโหล น้องเมอร์ซี่ก็โหด ตายปะตายเดี๋ยวอย่างเงี้ยรอก่อน ตายดิครับมาดิครับ ให้ผมตั้งใจเล่นผมก็เล่นได้ฮะแต่ผม มันง่ายไป ตายเลยเพื่อนบ๊ายบาย
I'm on the objective. You should see my
ถอยก่อนถอยก่อนอย่าผมมี3 ทีผมมี3 ที อ๋อแต่มันไม่ reload ครบนะ บึ้มไม่บึ้มด้วย
Thanks, Dust.
โอเคมา เม้มหน่อยเม้มหน่อยเม้มหน่อย สวัสดีเพื่อนอ่ะให้1 ที ตายครับ
Trigger finger, enemy spotted.
โอ้จะตายแล้วแล้วผมโดดไปหามันทำไมเนี่ยเอาเหรอวะ
That's how you fan the hammer.
ได้เพื่อน ตายซะบึ้มไปสวยอยู่ โอ้โหฮะทำไมเมื่อกี้ผมโดนกระเด็นเข้าไปหามันวะ ระเบิดติดเอา what <laughs> ระเบิดติดนานจัง ไหนดูหน่อย โยนติดแล้วมัน ติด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 โอ้โหระเบิดโคตรนานปกติมันจะระเบิดไวมากครับสำหรับเพาบอมครับ
Bit early to dust off the boots.
เว้ย สุดยอดว่ะผมชอบว่ะเป็นโหมดที่เล่นแล้วสนุกดีนะ เพื่อนเรา ultimate ไปแล้วเพื่อนเรา ultimate ไปแล้วแล้วยังไงกันดีแล้ว อะไรวะ โอเค ยืนรอนะ รู้สึกโมซี่ยิงแรงขึ้นมารู้สึกนะครับมันมี patch อยู่นะใครอยากเล่นก็น่าจะเพราะวันนี้วันเดียวนะวันนี้ผมลงคลิปวันเดียวเท่านั้นนะ อีไทยนูน ฮะ
I'm really feeling the heat.
ไม่ตายโอเคอะไรอีเซนเดนอะไรไม่รู้ ฮันโซนะฮันโซบ้างเน้นทุกตัววันนี้บอกเลย เน้นเฮฮาเน้นเฮฮา <laughs> กระโดดได้ทีเดียวฮันโซ
Is all I
เนี่ยนึกว่าจะมีอะไรแปลก บางตัวก็คือไม่ได้เป็นอะไรแปลกนะแบบอันติอย่างเดียวอะไรอย่างงี้นะครับ ฮะเฮมัสฮะอะไรวะ อะไรนะ ยิงไป ยิงไปหนึ่งที สแกนเอาไม่ติดอีก แต่นานุเหมือนเดิมนะ
Fade into darkness.
ฮะ อิดชีนูนอะไรวะ ยิงก่อนโบ๊ะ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 ไป โอเคสวยมากครับ เมดมาเมดมาเห็นว่ามังกรนี่ก็มีลูกตาด้วยนะ เดี๋ยวมาลอง สแกนมาก่อน เดินไปดิ ไปไหนเพื่อน Second boy อะไรวะ Do I have to <laughs> อะไรวะ ขึ้นบนแล้วกันโอเคมา แต่ผมชอบเกนจิแล้วชิงชิง <laughs> โอเครอบต่อไปเล่นตัวอะไรดีอะทุกคนมาช่วยทายกันหน่อย นะ หมูพูดเหมือนแบบพูดปุ๊บแล้วจะมีคนแบบ กดแบบตัวละครมาให้ดู ต่อไปเล่นอะไรเดี๋ยว Sojourn ไหมSojourn Reaper เอ้ย Reaper ก็เล่นยากอะ Reaper เล่น ครับผม Reaper Sojourn เลยกว่า ลอง Sojourn มาดีกว่าได้ไหม Sojourn น่าได้นะ อยากรู้ว่า Overclock จะพูดว่าอะไรฮะ ไปครับ let's go บึนบืน มา โอเคเอาเพื่อนไปนู่นเลยเหรอไม่มีใครเล่นนี่เหรอ เอามาไวจังอะเราอะ ยิงมาก่อน โอเค กดไปก่อนครับทำอะไรไปก่อน ยิงไปไม่รู้โดนอะไรบ้างไม่รู้กดไปก่อนนั่นแหละสวยมาก ยิงไป โอเค ยิงไปครับ ผมมองอะไรไม่มีฮิวเลยโอ้แล้วโอ้หนูมันชนแรงขนาดนี้อ๋อมันชนไปชนมาใช่ไหมดูแป๊บนึง อ๋อมันเด้งอ๋อหนูมันมีรอบนี้มีเด้งฮะโอเคครับโอเค
If they won't quit,
โอเคฮะ
will I.
โอเคมายิงไป
We are falling apart.
ยิงมาก่อนนะนั่นแหละฮะ โอเค
Just what I was looking
มา ไม่โดนไม่ใช่ไม่ตายไม่โดน หนูเข้ามาในห้องนี่คือเราตายแน่นอนอ่ะมันเด้งไปเด้งมาฮะเพื่อนมาชุบปะ เพื่อนมาชุบหน่อยเหรอ เราควรไปซ้ายไหมผมว่าตอนนี้ <laughs> ผมว่าเราควรไปซ้ายอ่ะตรงนั้นเราโดนกดแล้วหนูผีมาแล้วติเมตฮะโอ้
Breaking them down.
ยิงไปก่อนยิงเอาแล้ว
Ready to fire.
โอ้เขามาละ
Threat neutralized.
ในห้องนั้นเล่นยังไงอ่ะ ต้องทำลายก่อน
My ultimate is ready. Bye-bye.
bye bye <laughs> เฮ้ย อะไรวะน่ะ
Disrupted.
<laughs> อะไรวะ bye bye อะไร <laughs> เอาไปจุ๊บเหรอขอบคุณครับ โอเคเข้าจุดก่อน
I'll return the favor.
โอเคฮะ เอ้ยหนีไม่ได้อีกแล้วเปลี่ยนตัวด้วย เร็วครับ เล่นอะไรดีวะ ลองเล่นแท้งบ้างไหมเพราะมันไม่จำกัดอยู่แล้วโลนะครับ
My throne is where I say it is.
เล่นทุก อย่างฮะ เอามาเล่นโลอะไรก็ได้ครับมาเราเล่นแท้งดีกว่าจริงๆเกมนี้ถ้าเกิดแท้งเยอะๆก็ค่อนข้างเดือดนะครับเพราะว่าอุ้ยแต่เลือดอ๋อลืมมาว่าถ้าผมไปล็อกโลเลือดแท้งจะเหลือน้อยก็อันนี้ผมเคยทำคลิปไปนะซึ่งมันก็ไม่ปกติแหละถ้ามันมีเยอะก็คงโกงกันไปครับเพราะงั้นแทงไม่ตายฮะ ดึงมา เฮ้ยสวัสดีเพื่อนนั่นแหละนั่นแหละ บูแปลหนึ่งที อุ้ยมันกระโดดสูงจังอะ กระ <laughs> โดดสูงจัง โอเคมา จะตายแล้วผมอะ มาป่ะมาป่ะ ถอยก่อนครับเพิ่มพลังแล้วถอย เมดมาเมดมา ดึงมาก่อนดึงมาก่อนโอ๊ยมี สับหนึ่งที ผมยิงอะไรผมเนี่ยถามจริง สับหน่อยอันติเมตมีแต่ไม่ใช้ดีกว่าฮะ โอเคเราได้ตัวหนึ่ง <laughs> ยิงไป 14,000 เลยเหรอเนี่ย แบบ ตลกดีอะชอบมันรู้สึกว่าใช้อันติเมตดีคือไม่รู้ว่าใครใช้อะเพราะว่าฟังไม่รู้เรื่องอะ
Your queen.
แต่มันก็เป็นตัวละครเสียงเดิมนะแค่ว่าอันติเมตมันเสียงแปลกๆไป
Time to go on
ขอหน่อยเพื่อขอหน่อยแลมเพจเรามา แลมเพจจะพูดว่าอะไรฮะ อุ้ย อุ้ยอะไรวะน่า เข้า point ก่อนครับมา ไอ้จริงก็โดดลงมาเพื่อนไอ้จริงก็โดดลงมา โดดลงมาเพื่อนต้องโดดลงมา ไม่โดดก็อยู่อย่างนี้แหละโอเค เอามีคนโดนด้วยป่ะ ไปเลยปะล่ะ ฮะ พี่พูดอะไรนะ สับหนึ่งที ยิงไป มาเพื่อนมันเด้งมันเด้งมันเด้งโอ้โหดิอะไรวะเนี่ยยิงยังไงดีโอ้ถ้า skill แบบนี้จริงนี่เลิกเล่นเลยปะเนี่ย เจอหนูทีบอกแล้วเศร้านะ ฮะ เออ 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 ตายสิเพื่อนโอเค สับหนึ่งทีฟันไป ยิงหน่อยช่วยยิงหน่อยโอ้ โอ้จะตายเพื่อนผมจะตาย <laughs> ชนะเหรอชนะใช่ เป็นอีกหนึ่งโหมดที่สนุกว่ะแปลกๆดีครับมันก็เฮฮาปาร์ตี้ครับนะครับโอ้ยิงไป 16,000 กันนะ เดือดอยู่นะครับ อ่านได้ตอนไหนอะ ตอนที่เมดเหรอ ใช่ปะใช่อะ
Who took my dentures?
กูจุกไมเทนเจออะไรวะเนี่ย
Couldn't have.
โอ้ยผมชอบเกนจิแล้วชิงชิงชิง <laughs> โอเคนะครับผมดูเดือดครับโหมดนี้ประมาณนี้แล้วกันครับใครอยากเล่นก็เข้ามาเล่นกันได้ครับเป็นหนึ่งโหมดที่ผมว่าสนุกดีฮะก็ ก็ <laughs> ตลกดีอะชอบนะถือว่าเป็นหนึ่งโหมดที่ผมว่าเล่นแล้วก็ เฮฮากัน เจออะไรปั่นๆเยอะครับ ลองเล่นกันดูนะครับโอเควันนี้มานี้กันเจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ครับเป็นกำลังใจ gongza ผมสวัสดีเอาไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ